น้องแก้ม น้องเมียวพิมมารับแล้ว
น้องภูพิงมารับน้องสาวพี่สาวนะครับ มารับถึงที่เลยนะครับตอนนี้ อ้าว
น้องพิมมารับ
<laughs>
ครับสวัสดีครับจีเนี่ยสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับถอยถอยสิ
ภูพิง
บน นั่งลงนั่งลง
นี่นะครับพี่แก้มกับน้องภูพิง
นอนลง
เด็กๆห้ามไปใกล้เนอะ
เอาดิเอา
ถ้าขี่ไม่ไปนะ
เอานั่งดิ
น้องปูน
นั่งลงดินั่งลงดิ
จะขี่ช้างด้วยเหรอลูก
นั่งดินั่งลุกลุก
โอ้ยคุณยาขอขี่ได้ไหม
ลุกมาลุกมา
ได้ตัวเล็ก
นั่งนี่นั่งนี่นั่งมา
ยาตัวเนี่ย
หาไปหาปลอแล้ว
อ้าวขึ้นสิ
แก้มขึ้นมา
เย็นจะไปขี่เหรอ
เอาดิเอาพี่ เอา
ไม่ไปลูกเอิร์ธไปนั่งกินนมดี
ขยับมาหน้าหน่อยเอาดิเอา
<laughs> ไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆไม่ไปค่ะน้องภูมิที
บ๊ายบาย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 
น้องไปถ่ายที่อ่ะ สวัสดี
สวัสดีครับคุณครูยังสวัสดีครับคุณครูยังครับเสียงเสียงเสียงครับเสียง
ครับ
ครับก่อนครับ
สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่
<laughs> ตลกมีคน น้องภูพิงมารับพี่แก้มมาแล้วนะครับตอนนี้
เดิน
เพื่อนเด็กดูกันหลายคนเลยคงอยากนั่งบ้าง <laughs> แก้ม
แก้มยิ้มหน่อย
แก้มยิ้ม เก่งครับมารับพี่แก้มกลับบ้าน
รถมารถมา แม่มันปอกกระตักเลย
ห่าวเห่เขาไม่มันถอยหลัง น้องภูพิงมารับพี่แก้มกลับบ้านนะครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านอยู่นะครับ
ถอยวิ่งถอย
ภูพิงน่ารักมากๆฝึกให้พี่แก้มนั่งที่คอได้
ยกยกตกยกตกยกยกยกตกยกตกยก ยกยกตกยกตก ยกตก
ผมเพิ่งไปเล่นที่บ้านใช่ไหม
<laughs>
ไปเดินลูก ดูรถด้วยนะ
รถ
ถอยถอยถอย ถอย
อ้าวมา เดี๋ยวรู้ก็หลอกมัน
ไป เราจะพาแก้มกลับบ้านแล้วใช่ไหม สนุกไหมลูกสนุกไหม
ตอนนี้น้องชายมารับพี่สาวกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ <laughs>
สะอาดแล้วไปรับกลับบ้านเลย
โรงเรียนน้องแก้มอยู่ใกล้ๆเหรอคะ
ใช่ครับประมาณแค่ไม่ถึง100 เมตรนะครับ แค่50 เมตรเองนะครับ50 เมตร นี่อันนี้ก็เป็นโรงที่อยู่ของภูพิงแม่แม่แม่พิงแม่มา หมุนมาหมุน หมุนมา เอาไปไหนภูพิงเอากินยากันเฮา เอาดิเฮาเอาไปไหนเฮา
เอ็ดไปนะฮะ
หลบเขาละ เอาดิเฮา มากินหญ้ากันแก้ม พิงหิวหญ้าแล้วเปล่าเฮ้ยมา กินอะไรก็กินไม่จริงจังนะกินเล็กๆน้อยๆนะภูพิงเฮ้ยเฮ้ย
ควานจิ๋วเก่งค่ะ น้องชิว นั่งชิวมาก <laughs> เดี๋ยวเห่า
อันนี้จะบอกว่านั่งควานนี่ยังไม่เคยนั่งภูพิงเลยนะภูพิงอย่าเป็นเล่นตรงนู้น โอ้มันเห็นดินโคลนไม่ได้เลยนี่ จริงมั้งบน จริงมั้งจริงมั้ง จริงมั้งยกตัวยกตัวบนจริงมั้งนี่ บนลง
Go.
โอเค
มาถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านภูพิงแล้วนะครับ เอาวนวนวนทางนี้รอบหนึ่งไปวนวนสักรอบหนึ่ง กลับไปส่งบ้านเลยไหมลูก เอาไปถึงบ้านเลยไหม
น้องแก้มกี่ขวบ
ถึงบ้านไหม ฮะ
<laughs>
น้องแก้ม5 ขวบครับ
น้องแก้ม5 ขวบส่วนภูพิงกี่ขวบนะ
ภูพิง3 ขวบครับ เอาไปไหนนี่ภูพิงเฮ้ แก้มจะลงนี้หรือว่าจะกลับบ้าน จะลงตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อไปส่งนะเฮ้ยเฮ้ยถอย
ไป
ถอย อ้าวเรามีตังค์มาครับ เอาดิเอา
นี่นะครับ พี่ใหญ่สุดมารอถึงบ้านเลยนะครับ มารอ
มันรอครับเอาพี่เฮ้ย
ต้อนรับ
ลงยัง นี่รู้สึกว่ายังไม่อยากลงนะครับ สบายครับสบายเกิน สวัสดีครับ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง
ถึงบ้านภูพิงแล้วตอนนี้
ตั้งตรงอย่างนี้ดิอย่าไปตั้งอย่างนี้มันเอียง
ตั้งตรงวะแม่
ตั้งตรงเนี่ยตั้งตรงหันตรง
ไม่
อันนี้ดูยังลายตาเลยเนี่ย ตั้งตรง
ตั้งตรงวะทำไม
ตั้งตรงอ่ะ เออ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง โอ้ยเสร็จแล้วทำไมสเวียไม่ตั้งตรง
เออมันแดดนี่มันนี่นี่
นั่งลงนั่งลงพี่นั่งลง นั่งลงดิ
ตั้งตรงนี้
ลง นั่งลง ค่อยลงค่อยลงค่อยลงเบาๆนั่งลงดิ นะครับ
แตงถอย
มาเนี่ยก็จะไปนั่งไงไปหาทางนู้นน่ะมาฝั่งนี้กัน นั่งลงดินั่งลงนั่งลง นั่งลงดิ นั่งลงดิลง เอา นั่งลงดินั่งลงดิ เอา เอา แก้วลงคนเดียวได้เลยดึงจับผมนี่จับผมนี่เอาพิง
สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะภูพิงด้วยขอบคุณ
สวัสดีครับพิงยัง สวัสดีค่ะขอบคุณครับพิงก่อน
ภูพิงด้วยภูพิงให้ขี่อ่ะ
สวัสดีค่ะพิงเอ้มา
สวยๆสวยๆขอบคุณค่ะสวยๆ
พิงมาตีบอลตีบอลสูงตรงหัวตีตีตีหัวตี ตีหัวตีตีหัวนี่หัวหน่อยแก้วให้กูพิงตีหัวหน่อยพิงตีหัวเข้าหัวหน่อยโป๊ะโป๊ะหน่อย มันหาแตงนี้ เอาพิงกอดหน่อยกอดเด็กดื้อหน่อยกอด
เออร้อนเกิน
กอด กอดดีๆ กอดผู้พิงหน่อยกอดผู้พิงด้วย นะ อะไรนะ อ๋อผู้พิงกอดขาเอากอดเอวนะผู้พิงกอดเอวนี่ กอดอย่างนี้ก็ได้หรอกอ้าวกอด